องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
การอยู่ในภพของตนของตนระเริงเล่นด้วยการฟ้อนรำเป็นต้นของเทวดาทั้งหลาย เป็นบุพนิมิตแห่งการบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเปล่งพระพุทธอุทานเนี่ยนะอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสังเป็นต้นนั่นแหละเป็นการเปล่งอุทานหลังจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การเปิดได้เองของประตูเล็กและบานประตูใหญ่เป็นบุพนิมิตคือเปิดประตูอริยมรรค นะประตูแห่งอริยมรรคเป็นประตูแห่งพระนิพพานประตูคืออริยมรรคได้เปิดขึ้นแล้วให้แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลก ความไม่มีความหิวบีบคั้นเนี่ยเราหายหิวเนี่ยนะเป็นการได้อมตะคือกายคตาสติถ้าใครได้กายคตาสติได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานจะหายหิวในรูปเนี่ยนะหายหิวในรูปด้วยอำนาจของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเองถือว่ากายคตาสติผู้ใดเจริญแล้วก็อมตะผู้นั้นก็ชื่อว่าได้แล้วแต่ถ้าผู้ไม่เจริญกายคตาสติก็ชื่อว่าไม่ได้ดื่มอมตะนั่นเอง ความไม่มีความหิวความกระหายบีบคั้นอันนี้เป็น นิมิตมีความสุขในสุขในวิมุตติเนี่ยนะสุขในสมาบัติสุขในสามัญญผลสุขในโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตตผล ความได้เมตตาจิตของผู้มีเวรทั้งหลายปกติคู่เวรคู่ฆ่ากันเนี่ยนะ การที่ไม่มีเวรต่อกันเป็นบุพนิมิตแห่งพรหมวิหารสี่เนี่ยนะเป็นบุพนิมิตแห่งเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาทั้งหลาย ความที่หมื่นโลกธาตุมีธงคันหนึ่งเป็นมาลัยเราเป็นมีธงเป็นพวงมาลัยเนี่ยนะเป็นบุพนิมิตความที่พระศาสนามีธงอริยะเป็นมาลัยนะธงของพระอริยเจ้าเนี่ยนะพระอริยเจ้ามีธรรมเป็นธงธงอันนี้หมายถึงอริยโพธิปักขิยธรรมนั่นเอง นะมีธงคือโพธิปักขิยธรรมเป็นธงชัยเป็นมาลัย ส่วนคุณวิเศษที่เหลือเป็นบุพนิมิตแห่งการได้พระพุทธคุณที่เหลือคุณอย่างอื่นที่ไม่ได้กล่าวนะบุพนิมิตเหล่านั้นก็เป็นเครื่องประกาศว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากประสูติมาเรียบร้อยพระทีปังกรราชกุมารถูกบำเรอด้วยสมบัติใหญ่ทรงเจริญวัยโดยลำดับเสวยสิริราชบนปราสาทสามหลังที่เหมาะแก่ฤดูทั้งสาม เหมือนเสวยสิริในเทวโลก สมัยเสด็จไปทรงกีฬาในพระราชอุทยานเห็นเทวทูตทั้งสามไปเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บแล้วก็เห็นคนตายตามลำดับเกิดความสลดพระหฤทัยเสด็จเข้าสู่กรุงรัมมาวดี เสด็จเข้าไปสู่พระนครนั่นนะทำใจไม่ได้เลยไปเห็นคนแก่เกิดมาไม่เคยเห็นคนแก่แล้วเนี่ย ทุกคนไม่ต้องแก่อย่างนี้หมดเลยหรือเรียกว่าคือท่านเป็นคนเก่งไงท่านเห็นคนแก่หนึ่งคนเนี่ยนะ ถ้าพูดแบบสมัยใหม่นะเขาเห็นโครงเห็นกะโหลกปั๊บเนี่ยนะเขาเขาสมมุติฐานได้เลยว่าถ้าเนื้อมาแปะปั๊บเอาเนื้อมาแปะปั๊บเอาหนังมาแปะหน้าคนนี้จะเป็นยังไงเขาเดาถูกได้เลยสมัยใหม่นะหลักฐานสมัยใหม่เห็นแต่กะโหลกมาอย่างเดียวเนี่ยเขาสามารถสร้างหน้าขึ้นมาได้เลยว่าหน้าคนนี้ควรจะเป็นอย่างไรเมื่อตอนมีชีวิตหรือเห็นหน้าคนนี้ตอนที่อายุสามสิบเนี่ยนะหกสิบหน้าควรจะเป็นอย่างไรเขาเขาเขาสามารถสร้างได้ หรือว่าหน้าคนนี้เมื่อหกสิบไปแล้ว สร้างถอยหลังสิหน้าควรจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะโดยมากระบบคอมพิวเตอร์สมัยใหม่มันทำได้เยอะแล้ว คล้ายจะเป็นจริง ฉันใดก็ดีคนที่อย่างเห็นคนแก่เนี่ยมองเห็นทุกคนเป็นคนแก่หมดเลยแม้กระทั่งเห็นลูกเล็กเด็กแดงก็โอ้ยนี่มันก็เดินไปหาความเป็นเป็นคนแก่ทั้งนั้นอ่ะทุกคนมันจะต้องแก่หมดแม้เราก็ต้องแก่แม้แต่ พระฉายาของเราก็ต้องแก่พ่อของเราก็แก่พระเจ้าปู่ย่าทุกคนแก่หมดเลยเนี่ยนะ มองเห็นโลกทั้งโลกมีแต่คนแก่ทั้งหมด อันนี้ถามว่าทำใจยังไงกันเนี่ยนึกเลยทุกคนป่วยหมดเลยอย่างเงี้ยนะ เหมือนกับทุกคนได้รับโรคระบาดที่มันรุนแรงกันทุกคนเลยนะจะนั่งเย็นสบายเลยไหม ไม่เนี่ยนะพอไปเห็นคนเจ็บปั๊บเนี่ยนะคนแก่แล้วมันก็ป่วยเนี่ยมองเห็นเป็นภาพเหมือนกับคนป่วยแล้วมีอวัยวะส่วนไหนที่มันป่วยไม่เป็นมั่งเพราะคนมีตาก็มีโรคตาคนมีหูก็มีโรคหูคนมีจมูกก็มีโรคจมูกคนมีฟันก็มีโรคฟันคนมีคอก็มีโรคคอคนมีศีรษะก็โรคศีรษะก็ไล่ไปทุกตัวนั่นแหละมันก็ป่วยได้ทุกอย่างนั่นแหละมันก็ทุกคนจะต้องป่วยเหมือนกันหมดแต่ว่าป่วยคนละโรคคนละโรคตามสมควร แล้วก็ในที่สุดแก่ก็ป่วยแล้วก็ตายเนี่ยนะที่จริงความแก่กับความป่วยของคู่กันในที่สุดก็ตายทุกคนจะต้องตายเนี่ยนะ ทุกคนจำต้องละทิ้งร่างกาย ที่จริงท่าน ท่านเห็นเขาเรียกอะไรนะ ธรรมุเทศธรรมุเทศ โลกอัญชรานำไปไม่ยั่งยืนเนี่ยท่านคิดว่าทุกคนเดินไปสู่ชราหมด โลกไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนถ้าป่วยแล้วทำอะไรได้เนี่ยนะ ยกแขนยังจะยกไม่ไหวเลยเหมือนกัน แล้วก็โลกจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปในที่สุดก็ลาแล้วลาแล้วเนี่ยนะสั่งลาบ้างไม่ได้สั่งลาบ้างทำพินัยกรรมบ้างไม่ได้ทำบ้างก็ว่ากันไปแต่ในที่สุดก็ลาโลกนี้ไป ตามลำดับก็เกิดสลดใจมากสังเวชมากเลยนะสังเวชแล้วก็กลับเข้าไปสู่เมือง ครั้งที่สี่ก็รับสั่งเรียกนายสารถี เรียกนายสารถีหัตถาจารย์คือพระพุทธเจ้าของเรานี่ขี่ม้าไปใช่ไหม ส่วนพระทีปังกรเนี่ยท่านนั่งช้าง แล้วก็ตรัสกับเขาว่าพ่อเอ้ยเราเนี่ยจะไปชมพระราชอุทยานท่านจงเตรียมยานคือช้างไว้ให้พร้อม นายหัตถาจารย์ก็ทูลรับว่าพระพุทธเจ้าข้าแล้วก็จัดเตรียมช้าง แปดหมื่นสี่พัน เชือก ครั้งนั้นเทพบุตรชื่อวิษณุกรรมเนี่ยนะก็ได้ช่วยประดับพระโพธิสัตว์ผู้นุ่งผู้ทรงผ้าห่มนุ่งผ้าย้อมสีต่างๆสวมกำไลมุกดา มุกดาหารเนี่ยนะ ต้นแขนทรงกำไลพระกรทอง มงกุฎและก็กุณฑลประดับด้วยรัตนะเก้าอันงดงาม พระเมาลีก็ประดับด้วยมาลัยดอกไม้หอมอย่างยิ่ง ขณะนั้นพระทีปังกรราชกุมารอันช้าง แปดหมื่นสี่พัน เชือกแวดล้อมแล้วเหมือนเทพกุมาร เสด็จขึ้นทรงคอช้างต้นอันหมู่พล อันกองพลหมู่ใหญ่ห้อมล้อมแล้วเสด็จเข้าสู่พระราชอุทยานที่ให้เกิดความรื่นรมลงจากคอช้างแล้วเสด็จตรวจพระราชุทยานนั้นประทับนั่งเหนือพื้นศิลา เป็นที่เย็นพระหฤทัยของพระองค์งามน่าชมอย่างยิ่ง ทรงเกิดความ เกิดจิตความคิดจะบวชขึ้นในทันใดนั่นเอง ที่จริงแสดงว่าท่านเห็นหน้าลูกแล้วล่ะจึงออกมาออกมาเดี๋ยวก็เห็นหน้าลูกแล้วก็พักเข้าไปพักที่สวนซะหน่อยเนี่ยเออนึกเออบวชน่าจะดีเนี่ยนะ ทันใดนั้นเองท้าวมหาพรหมผู้เป็นพระขีณาสพชั้นสุทธาวาส ถือเอาสมณบริขารมาปรากฏในคลองจัตุสุของพระมหาบุรุษพอคิดจะบวชมีคนถวายผ้าเลยเนี่ยนะ ลงเรื่องมีคนเขาจะเตรียมบาตรเตรียมบริขารไว้ยัง บาตรหน้าท่านเจ้าไม่ได้ใช้หรอกดูท่าแล้ว พระมหาบุรุษเนี่ยนะทรงเห็นมหาพรหมท้าวขีณาสพคือขีณาสพแปลว่าพระอรหันต์เนี่ยนะพรหมผู้เป็นพระอรหันต์ก็ตรัสถามว่านี้อะไรทรงสดับว่าสมณบริขารพระองค์ก็ทรงเปลื้องเครื่องประดับประทานไว้ในมือพนักงานผู้รักษาเรือนคลังเครื่องประดับพระองค์ก็ถือพระขันมงคลตัดพระเกศาพร้อมด้วยพระมงกุฎ เหวี่ยงไปในพระอากาศกลางหาวขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชก็เอาพระอบทองรับพระเกศาและพระมงกุฎนั้นไว้ทำเป็นมงกุฎเจดีย์สำเร็จด้วยแก้วมณีสีดอกอินทนิลขนาดสามโยชน์เหนือยอดเขาสิเนรุ เรียกว่าเจดีย์ทองอะนะคล้ายบนอยู่บนยอดภูเขาทองอะนะ ครั้งนั้นพระมหาบุรุษทรงครองผ้ากาสาวะผ้าย้อมน้ำฝาดธงชัยแห่งพระอรหันต์ที่เทวดาทั้งหลายทรงเหวี่ยงผ้าเหวี่ยงผ้าคู่หรือผ้านุ่งผ้าห่มไปในอากาศพรหมก็รับเอาผ้านั้นทำเป็นเจดีย์ที่สำเร็จด้วยรัตนะทั้งหมดขนาดสิบสองโยชน์ในพรหมโลก ก็บุรุษหนึ่งโกฏบวชตามเสด็จพระทีปังกรราชกุมารซึ่งกำลังผนวด พระโพธิสัตว์ซึ่งบริษัทนั้นห้อมล้อมแล้วก็ได้บำเพ็ญประธานจริยาประพฤติความเพียรสิบเดือนต่อมา ออกบวชสิบเดือนแสดงว่าบวชบวชตอนไหน บวชวันเพ็ญเดือนแปดเนี่ยนะวันเพ็ญเดือนแปดก็บวช จนถึงวันวิสาขะเนี่ยนะกลางเดือนวิสาขะก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังนครแห่งหนึ่ง เล่ากันมาว่ามนุษย์ทั้งหลายในนครนั้นหุงข้าวปลายาตไม่มีน้ำเพื่อสังเวยเทวดาในวันนั้นอันนี้ไม่ใช่แบบนางสุชาดาใช่แต่ชาวบ้านชาวเมืองเลยแหละ แต่นั้นมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ถวายแด่พระมหาสัตว์พระองค์นั้นพร้อมทั้งบริษัทที่เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ข้าวมธุปายาตไม่มีน้ำก็เพียงพอแก่ภิกษุทั้งหมดนับโกฏแต่ในบาทของพระมหาบุรุษเทวดาทั้งหลายใส่ทิพโอชะลงไป พระมหาบุรุษนั้นครั้นเสวยมธุปายาตนั้นแล้วก็ทรงพักกลางวันณป่าสาละ ในพระราชุทยานนั่นเองเวลาเย็นทรงออกจากที่เร้นแล้วก็สละคณะเนี่ยนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยจะต้องจากคณะจึงจะได้ตรัสรู้ก็รับเอาหญ้าแปดกรรมที่อาชีวกชื่อว่าสุนันทะถวายแล้วเสด็จเข้าไปยังโคนต้นไม้สำหรับตรัสรู้ชื่อว่าต้นปิปผลิคือไม้เลียบไม้เลียบ ทรงปูลาดหญ้าประทับนั่งขัดสมาธิเอาต้นไม้ตรัสรู้ขนาดเก้าสิบศอกไว้เบื้องพระปฤษฎางเนี่ยนะนั่งหันหลังให้ต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกทรงอธิษฐานความเพียรมีองค์สี่ว่าจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไปถ้าไม่ได้บรรลุก็ไม่ลุกขึ้นเนี่ยนะประทับนั่งณโคนต้นโพต่อจากนั้นก็กำจัด มารและพลของมารณราตรี นะช่วงหัวค่ำก็กำจัดมารและ เสนามารนะนะพาหุงสหสมาภินิเมตสาวุธันตังครีเมขลังอคาถานั่นแหละ ปฐมยามเนี่ยนะคือพระพุทธเจ้าทุกองค์ต้องเจริญอานาปานสติพระองค์ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ออกจากฌานที่สี่ก็ระลึกชาตินะระลึกชาติตามที่พระองค์ประสงค์มัชฌิมยามแห่งราตรีก็พิจารณาด้วยที่ประจักษ์สุพิจารณาสัตว์เกิดสัตว์ตายจุติปฏิสนธิหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมปัจฉิมยามแห่งราตรีตีสองเป็นต้นไปก็เริ่มพิจารณาปัจจัยาการทั้งอนุโลมและปฏิโลมนะออกจาก ปฏิจจพิจารณาแล้วก็บรรลุโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทอย่างเงี้ยซ้ำๆๆกันสี่ครั้งก็แทงตลอดอริยสัจ พันในช่วงที่ เจริญพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนั้นถือว่าพระองค์มีจตุตถฌานเป็นบาทเนี่ยนะฌานที่เป็นบาทแห่งการเจริญวิปัสสนาของพระโพธิสัตว์นั้นจะต้องเป็นฌานที่สี่เนี่ยนะต้องฌานที่สี่เป็นบาทในการเจริญวิปัสสนาพิจารณาความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ห้าความดับแห่งขันธ์ห้าโดยอาการห้าสิบเนี่ยนะเช่นชรามรณะเกิดเพราะอะไรเกิด ชรามรณะชราแห่งรูปชราเวทนาชราสัญญาชราสังขารและก็ความชราแห่งวิญญาณรูปเกิดเพราะอะไรเกิดอวิชชาตัณหา กรรมและอาหารรูปดับเพราะอะไรดับอวิชชาดับตัณหาดับกรรมดับอาหารดับและวิปริณามลักษณะเนี่ยนะ ก็พิจารณาเหตุเกิดความดับ ขันธ์ละห้าเออขออภัยขันธ์ละสิบ มาเกิดโดยอาการห้าดับโดยอาการห้าต่อหนึ่งขันธ์ขันขันธ์ห้าคูณสิบก็เท่ากับห้าสิบเห็นลักษณะการเกิดการดับแห่งขันธ์ห้าโดยอาการห้าสิบเจริญวิปัสสนาจนถึงโคตรภูญาณ เวลาอรุเอ่ออรุโนไทยหรือว่าอรุณบวกอุทัยเนี่ยเขาเรียกอรุโนไทยก็คือยามเช้ารุ่งอรุณ ตอนนั้นเนี่ยอรหัตตมรรคจริงๆก็มีการบรรลุโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค อรหัตตมรรคนี่เกิดขึ้นในเวลาอรุโนไทย พระองค์ก็แทงตลอดพระพุทธคุณทั้งสิ้นด้วยอริยมรรคญาณคืออรหัตตมรรคเกิดขึ้นเป็นที่ตั้งแห่งสัพพัญญุตญาณพระองค์ก็บรรลือพระพุทธสีหนาฏการบรรลือสีหนาฏคำรามโดยที่ไม่เกรงกลัวใครว่าอเนกชาเป็นต้นนั่นเอง ทรงยับยั้งอยู่ใกล้ต้นโพพฤกษ์ตลอดเจ็ดวัน หลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าไป ยับยั้งอยู่ต้นโพพฤกษ์เนี่ยนะตลอดเจ็ดสัปดาห์เสวยวิมุตติสุขตลอดเจ็ดสัปดาห์ ประกาศพระธรรมจักรณสุนันทารามด้วยทรงปฏิญญารับอาราธนาแสดงธรรมของพรหมคือหมายความว่าผ่านไปเจ็ดสัปดาห์เนี่ยพรหมก็มาอาราธนาพระองค์ก็แสดงพระธรรมจักรณสุนันทาราม ทรงยังเทวดาและมนุษย์ร้อยโกฏให้ดื่มอมตะธรรมเนี่ยนะเรียกว่ากลุ่มพวกที่ออกบวชนี่บรรลุกันหมดทรงยังทรงหลั่งฝนคืออมตะธรรมเหมือน นะเหมือนมหาเมฆทั้งสี่ทวีปเสด็จจาริกไปทั่วชนบทปลดเปลื้องมหาชนให้พ้นจากเครื่องพันธนาการ ได้ยินว่าครั้งนั้นสุเมธบัณฑิตยับยั้งอยู่ด้วยสุขในสมาบัติไม่เห็นนิมิตเหล่านั้นไม่เห็นนิมิตแห่งการไหวของแผ่นดินนิมิตการประสูติก็ไม่เห็นนะนิมิตแห่งการปฏิสนธิก็ไม่เห็นนิมิตแห่งการประสูติก็ไม่เห็นนิมิตแห่งการตรัสรู้ก็ไม่เห็นนิมิตแห่งการแสดงธรรมจักรก็ไม่เคยเห็นทั้งทั้งที่แผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยทั่วหมื่นจักรวาลก็ไม่รู้ไม่ทราบสักอย่าง เพราะอะไรเพราะมีความสุขมากนะลืมอย่างอื่นหมดเลย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยตรัสเล่าให้พระสารีบุตรว่า เมื่อเราประสบความสำเร็จเป็นผู้ชำนาญในศาสนาคืออภิญญาห้าสมาบัติแปดอย่างนี้พระชินเจ้าผู้นำโลกพระนามว่าทีปังกรก็อุบัติขึ้นในโลกเรามัวเอิบอิ่มด้วยความยินดีในฌานเสียจึงไม่เห็นนิมิตสี่คือในการเสด็จอุบัติคือปฏิสนธิในพระครรภ์การประสูติการตรัสรู้การประกาศธรรมจักรอันประเสริฐเนี่ยก็ไม่รู้ อุปัชชันติคือปฏิสนธิชายันเตคือการประสูติจากพระครรภ์พุทธันเตการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณธรรมเทเทสเนก็คือการประกาศพระธรรมจักร จตุโรนิมิเตคือนิมิตสี่ประการคือปฏิสนธิประสูติตรัสรู้ประกาศธรรมจักร ความจริงอธิบายว่านิมิตหมื่นโลกธาตุหวั่นไหวเป็นต้นในฐานะสี่เนี่ยนะนิมิตสามสิบสองอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นในขณะปฏิสนธิประสูติตรัสรู้และประกาศธรรมจักร ก็ ฤาษีไม่เห็นเลยมัวแต่เข้าฌานเนี่ยนะถ้าเกิดนึกอธิษฐานเข้าฌานที่สี่เข้าอารูปฌานสักสามวันเนี่ยก็ไม่ต้องรับรู้อะไรแล้วเข้าฌานแล้วเข้าออกฌานนะทานอะไรสักหน่อยหนึ่งให้ชีวิตมันเป็นไปได้แล้วเข้าฌานต่อก็ไม่ต้องรับรู้แล้วฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะพาอะไรก็ไม่รู้สักอย่างแล้ว สมัยนั้นพระทีปังกรทศพลอันพระขีณาสพสี่แสนรูปแวดล้อมแล้วอันนี้ปกติพระพุทธเจ้าพระองค์นี้มีภิกษุบริวารประมาณสี่แสนรูปเสด็จจาริกไปตามลำดับก็ลุถึงนครชื่อว่ารัมมะ เป็นเมืองที่น่ารื่นรมอย่างยิ่งประทับอยู่ณสุทัศนมหาวิหารชาวรัมมนครฟังข่าวว่าได้ยินว่าพระทีปังกรทศพลทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐแล้วเสด็จจาริกมาโดยลำดับถึงรัมมนคร แล้วพระองค์ก็ประทับอยู่ณสุทัศนมหาวิหารพระองค์ก็ถือเอาเภสัชมีเนยเป็นต้นฉันอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ ห่มผ้าอันสะอาดถือดอกไม้ธูปและของหอมเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็ถวายบังคมบูชาด้วยดอกไม้เป็นต้นนั่งณที่สมควรส่วนหนึ่งฟังธรรมกถาอันไพเราะอย่างยิ่งนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อเสวยในวันรุ่งขึ้นลุกจากที่นั่งแล้วกระทำประทักษิณพระทศพลกลับไปเนี่ยนะ ก็นับว่าเป็นบุญเป็น กุศลของเขาอย่างมากที่เกิดในสมัยพุทธกาลในสมัยที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะได้กราบได้ไหว้ได้บูชาถวายดอกไม้ของหอมประทีปโคมไฟมีการฟังธรรมกถาฟังอริยสัจฟังอนุปุพพิกถาเป็นต้น พันก็หลังจากนั้นก็นิมนต์พระพุทธเจ้าให้ไป ไปฉันที่บ้านในเมืองนะไปฉันในเมืองในวันรุ่งขึ้น พันในวันรุ่งขึ้นชาวเมืองเหล่านั้นก็จัดอสทิสมหาทาน นะซึ่งอสทิสมหาทานเนี่ยเป็นการให้ทานแข่งระหว่าง ชาวเมืองกับพระราชาเนี่ยนะว่าระหว่างพระราชากับชาวเมืองเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยใครจะทำบุญให้มันยิ่งกว่ากันได้ เรียกว่าอสทิสมหาทาน ไม่มีอะไรเสมอเหมือนอย่างทานแบบนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการสร้างมณฑปมุงบังด้วยดอกบัวขาบอันไร้มลทินและน่ารัก ประพรมไปด้วยของหอมสี่ชนิดโรยดอกไม้หอมครบห้า ครบห้ารวมทั้งข้าวตอกตั้งหม้อน้ำ เติมด้วยน้ำเย็นอร่อยเอาไว้สี่มุมมณฑปปิดบังด้วยใบตองผูกเพดานผ้างามน่าชมอย่างยิ่งเสมือนดอกชบา เรียกว่าสีแดงนะดอกชบานี่ออกแดงๆนะ หรือว่าดอกชบามีหลายพัน แล้วก็เหมือนดอกชบาไว้ในบนมณฑปประดับด้วยดาวทอง ดาวแก้วมณีและดาวเงิน ห้อยพวงพวงของหอมดอกไม้พวงใบไม้และพวงรัตนะ สะเดาะวันเรียกว่าอะไรนะสะเดาะวันเคราะห์ร้ายด้วยธูปทั้งหลาย มีการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ และทำรัมมนครที่น่ารื่นรมนั้นให้สะอาดสะอ้านทั่วทั้งนครตั้งต้นกล้วยพร้อมทั้งผล นะกล้วยเรียกว่าตัดต้นกล้วยมาทั้งพร้อมลูกอ่ะคือประเพณีเหล่านี้เราอย่าไปคิดว่าไม่มีจริงนะทุกวันนี้เขาก็ยังทำแต่ว่าทำระดับหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยนะก็มีทำกันทั่วไปหมดโดยเฉพาะช่วงเทศกาลออกพรรษานี่ทำเยอะมากหรือไม่ก็ช่วงฟังพระเวสสันดรเนี่ยทางทั้งภาคเหนือทั้งภาคอีสานเนี่ยมีดาวทองดาวอะไรแขวนมีรูปนกรูปอะไรตัดต้นกล้วยต้นอ้อยมาผูกตามเสาตามอะไรเนี่ยอย่างที่ว่านี่มีอยู่จริงอะนะ สมัยนี้เขายังทำเลยจะว่าสมัยโบราณเลยอย่างนั้น ทำชาวเมืองรามนครก็ทำให้สะอาดรื่นรมเนี่ยสะอาดเท่ารับเอเปกว่าไม่ทราบก็ทำรับมีการชำระบ้านชำระเมืองเลยแหละให้สะอาดสะอ้านทั่วทั้งนคร ทั้งต้นกล้วยพร้อมทั้งผลหม้อน้ำเต็มประดับด้วยดอกไม้ยกธงประตากทั้งหลายยกธงหลากสีเนี่ยนะเหมือนธงชาติเนี่ยมาตั้งไว้ชูสวัยทั่วไปหมด ล้อมด้วยกำแพงผ้าม่านทั้งสองข้างถนนใหญ่ตกแต่งทางเสด็จมาของพระทีปังกรทศพลเนี่ยนะเรียกว่าทุกคนมาร่วมกันต้อนรับเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดแจงจัดการสถานที่อย่างเรียบร้อยใส่ดินฝุ่นลงตรงที่น้ำเซาะถมตรงที่เป็นตมทำที่ขรุขระให้เรียบโรยด้วยทรายที่เสมือนมุกดาโปรยด้วยดอกไม้ครบห้าทั้งข้าวตอกเนี่ยนะเรียกว่าหว่านข้าวตอกลงไปด้วย แล้วก็จัดหนทางที่มีต้นกล้วยต้นหมากพร้อมทั้งผลเอาไว้เนี่ยนะ สมัยนั้นท่านสุเมธดาบสโลดขึ้นก็เหาะขึ้นจากอาสมของตนเหาะไปทางอากาศโดยส่วนเบื้องบนมนุษย์ชาวรมนครเหล่านั้น สุเมธดาบสเห็นพวกเขากำลังแผ้วถางหนทางและตกแต่งหนทางก็เลยคิดกันว่า เหตุอะไรเนาะทำไมกันโอ้ดูทุกคนเนี่ยทำอย่างมีความสุขน่าชื่นตาบานเพราะทุกคนที่ทำรับเสด็จจะทำแบบเครียดเลยใช่ไหมมันเหมือนกับถูกกะถูกเกณฑ์มานะเรียกว่าเขาทำบูชาคนที่เขาเคารพที่สุดทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเพลิดเพลิน ก็ลงมาจากอากาศถามว่าท่านเหล่าท่านผู้เจริญพวกท่านแผ้วถางหนทางนี้เพื่อประโยชน์อะไร กล่าวเป็นคาถาว่า มนุษย์ทั้งหลายแถบถิ่นปัจจันตะประเทศนิมนต์พระตถาคตแล้วมีใจเบิกบานช่วยกันแผ้วถางหนทางเสด็จมาของพระองค์สมัยนั้นเราออกจากอาสมของตนสลัดผ้าเปลือกไม้เหาะไปในบัดนั้นเห็นคนที่เกิดความโสมนัสปกติถูกกะถูกเกณฑ์มาสร้างถนนหนทางนี่แม้น่าเครียดเลยนะแต่นี่ทำด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสยินดีร่าเริงบันเทิงใจแล้วก็ลงจากท้องฟ้าถามมนุษย์ทั้งหลายไปทันที มหาชนผู้เกิดความโสมนัสยินดีร่าเริงใจแล้วก็พา ถามว่า มหาชนผู้เกิดความโสมนัสยินดีร่าเริงบันเทิงใจพวกท่านแผ้วถางหนทางเพื่อใคร มนุษย์เหล่านั้นถูกสุเมธดาบสถามอย่างนี้แล้วก็ตอบว่าท่านสุเมธเจ้าข้าแสดงว่ารู้จักชื่อเลยนะ ท่านไม่รู้อะไร ตำหนิซะก่อนเลยนะไปทำอะไรอยู่ว่างั้น พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐ พระองค์เนี่ยตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็ประกาศธรรมจักรมาแล้ว เสด็จจาริกไปในชนบทมาถึงนครของพวกเราประทับอยู่ณสุทัศนมหาวิหารพวกเรานิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นจึงช่วยกันแผ้วถางหนทางเสด็จมาของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดีใจนะทุกคนเนี่ยสร้างที่เรียกว่าถางทางเพื่อพระพุทธเจ้าเราถางทางในโลกนี้พระพุทธเจ้าชำระทางไปสู่เทวโลกแล้วก็ชำระทางไปสู่พระนิพพานเรียกว่าทำคนละทางกันนะนะพระพุทธเจ้าทำชำระทางอันประกอบไปด้วยองค์แปดมนุษย์ทั่วไปก็ทำทางที่ประกอบด้วยอิฐหินปูนทรายเนี่ยนะคนละเส้นกันนะนะ ครั้งนั้นสุเมธบัณฑิตสดับคำนั้นแล้วก็คิดว่าแม้คำโฆษณาบอกกล่าวประกาศว่าพุทโธก็หาได้ยาก จะป่วยกล่าวไปยายถึงความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะบางประเทศนี่เคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้าคือใครแทบไม่เคยได้ยินนะในโลกตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่รับทราบรับรู้รับเห็นอะไรทั้งนั้นว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยแทบไม่ได้ยินกันเลยเพราะคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังฟังได้ยากหาฟังได้ยากจะกล่าวไปยายถึงบุคคลที่มีคุณธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นจริงถ้าอย่างนั้นนะเราจะร่วมกับคนพวกนี้ช่วยกันแผ้วถางหนทางก็ควรแท้เนี่ยนะสมควรได้โอกาสที่เราจะทำบุญเป็นพุทธบูชากับเขาแล้วล่ะ สุเมธบัณฑิตก็เลยกล่าวกับมนุษย์ชาวบ้านเหล่านั้นว่าท่านผู้เจริญถ้าพวกท่านแผ้วถางทางเพื่อพระพุทธเจ้าไสก็จงให้โอกาสแห่งหนึ่งแก่เราบ้างแม้เราก็จะร่วมกับพวกท่านช่วยแผ้วถางหนทางเพื่อพระพุทธเจ้า พวกมนุษย์เหล่านั้นก็รับปากว่าดีสิว่างั้นรู้อยู่ว่าสุเมธบัณฑิตผู้นี้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจึงกำหนดโอกาสแห่งหนึ่งซึ่งแผ้วถางอย่างไม่ดีเป็นสถานที่ถูกน้ำเซาะพังขรุขระอย่างเหลือเกินนะงั้นแม้ถ้าจะมอบสักที่หนึ่งโอ้คนนี้พิเศษนะต้องให้ที่ทำยากๆหน่อย ก็เลยมอบให้ด้วยกล่าวว่าขอท่านจงแผ้วถางโอกาสตรงนี้และตกแต่งให้ด้วยนะดูสิเซาะลึกขนาดไหน สุเมธบัณฑิตก็เกิดปีติมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์เนี่ยระลึกถึงแต่พระพุทธเจ้ามีปีติเอิบอิ่มปลาบปลื้มคิดว่า เราสามารถที่จะทำโอกาสแห่งนี้ให้น่า ให้น่าชมอย่างยิ่งได้ด้วยฤทธิ์ แต่เมื่อทำอย่างนั้นก็ยังไม่จุใจเราหมายความว่าใช้คนอื่นทำก็ได้ใช้ฤทธิ์ทำก็ได้ไม่ยากอะไรแต่ว่ามันไม่เหมือนกับทำด้วยมือตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะช่วยขวนขวายด้วยกายจึงจะสมควรต้องสละแรง
มดับระทมด้วยพระธรรม